เฮ้ยพี่เอากระเป๋าแทนกล้องแทนมั้ย ขอแสงสว่างหน่อยได้ไหม
ก่อนพี่ พี่เบ้นก่อนพี่ เอาครับครับ เอาเขาแค่เอาไป
ใช้เพีย
ใครเป็นคนฟันเนี่ยใครเป็นคนฟันเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้พี่อันตรพาน ไอ้นี่มัน
พี่เบ้นก่อนพี่ เอาครับครับ เอาเขาแค่ครับ
คนไข้ใครไข้ คนไข้ตอนนี้ยังกินอะไรไม่ได้นะ แม่ฝั่งนี้
ครับ
หนึ่งบัตรประชาชนของมันไปยัง
ไม่ใช่อันนี้นะ
ประตู 5170195 เลย
อันนี้มันจะออกไปซอยไหนครับเนี่ย
ต้องล้างหรือเปล่าเนี่ย
เลือดตั้งแต่ไหนเลยนี่เจ้า ตั้งแต่ปุ้นเลย สัก 50 เมตรได้ก่อเจ้า
พี่เชน
ก็ถึงมาเจ้าดูว่า
เอาไปให้
ในบ้านเจ้าของอยู่ 14
หมู่เฮาก็เลย
เขาครับ เขาเข้า ตอนแรก
ตอนแรกนั่งกันกี่คนเจ้า
สามคนครับ มีผม มีพิชิตมาลัย แล้วก็มีพี่ใส นั่งกินกันสามคน เพราะกินทุกวันเนี่ย ถามเจ้าของบ้านเลยครับ
เจ้า
กินทุกวัน จะบ่เคยยุ่งใครเลย อยู่ๆ เขาก็เข้ามา เข้ามาปุ๊บ โอบกอดพี่ใสปุ๊บ แล้วก็ตี๋เลยสามสี่กำ
อี้ ตี๋สุดแฮงนี่
ตี๋เลยสามสี่กำ
ตี๋แต๊นี่
โอ้ โอ้ พี่ใสก็นึกว่ามันจะเนี่ยเล่น
เออ
ถ้าพี่ใสมันปุ๊บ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  มึงจะได้กู พี่จ้าง ไอ้เบ้นอะไรอย่างนั้นนะ อยู่โอ้ พี่จ้าง มึงจะได้ไอ้จ้าง มึงเอากูก่อ ปี้ก็ลุกขึ้นมา อะหยังไอ้เบ้น มึงเอากูก่อ เอ๊ะ มึงเอากูก่อ มึงเอากูใครก็ได้มาเลย แล้วก็เดินออกมา
แล้วก็มือมันมีของมาเดียวนี่
ใคร
ตอนมาเขาเอาอย่างมาก็เจ้า
มือมันเหี่ยอยู่เนี่ยมาไอ้เบนเอามา
เออมันเอามา
เออ
นี่คือรอบแรก รอบแรกที่มันมาถามมันตีปีไซนะ
เจ้า
แล้วก็ยุ่งโอปีจ้างแล้วก็จะตีปีจ้าง
เจ้า
แล้วก็ผมลุกขึ้นมาเนี่ยอย่างนะมันก็ถามตีผม ผมก็ผมบ่สู้ปีจ้างก็ปีจ้างไว้แล้วนะไอ้เบนกูไว้ละกูบ่จีสู้ไหมสักคนอ่ะมึงเอามาเลยสามคน เอามาเลยใครก็ได้ก็ผมไม่ใครเข้าใจว่าพ่ออันหยัง ผมก็นั่งกินเหล้าสักกำผมก็ว่าเดี๋ยวมาถึงมาหาเรื่องผมแหม ผมก็เลยขอตัวไปก่อน ผมขอตัวไปก่อนปุ๊บนั่งผมก็บ่อยู่ละผมบอกว่ามันจะมาหาเรื่องแหมรอม
มันมาหารอบ
เหมือนที่มูผมคิดการมันเลยว่าเดี๋ยวถ้ามันได้กินเหล้าถ้ามันเมาปุ๊บมันจะมาหาเรื่องแหม
เขามารอบแรกนั่นประมาณกี่โมงอะเจ้า
มารอบแรกประมาณ
โอ้โห
ไม่ได้หอนาฬิกา
เออผมจำได้
เจ้า
ประมาณสัก2 ทุ่ม
ทุ่ม2 ทุ่มเนี่ย
ทุ่ม2 ทุ่มระวังเนี่ย
มันเข้ามาก็จวนกินเหล้านะมันก็เข้าไปไซพี่ไซพี่ผมนะเข้าห้าวแล้วตบตบตบเนี่ยแล้วก็ปีจ้างเขาลุกอันอย่างนายเบ้นอยู่โอปีจ้างมึงเอาจะได้กูไอ้จ้างน้องก็ลุกขึ้นมาอันอย่างนายเบ้นมึงเอาวะ
แล้วตอนแรกเขามีอาวุธเนี่ย
ตอนแรกบ่มีอาวุธ
ครับแล้วก็ผม
รอบสอง
คิดว่าถ้าเขาไปกินเหล้าเขาคงจะเมามาหาเรื่องแหมผมก็เลยหนีผมหนีผมก็บอกว่าเขาจะมาหาเรื่องแหม
อืม
ครับ
เขาก็จะ
บ่มีครับ
บ่เคย
บ่เคยมีครับ นี่เจ้าของบ้านอยู่นี่นะครับ
อู้ดีอู้เล่นกันปกติเจ้าก็เจ้า
โอ้โหฮักกันแบบแน่นแฟ้นเลยครับ
อืม กินเหล้าด้วยกันอย่างด้วยกันตลอด
กินครับกินแล้วกันตลอด
แล้ววันนี้เป็นอย่างมาเป็นแบบนี้
บ่ฮู้ครับผมบ่เข้าใจครับ ผมก็เลยหนีไงผมก็เลยหนีครับ ผมก็เลยหนีเพราะว่าผมคิดว่าเขาต้อง ถ้าเขาได้ไปกินเหล้าที่ไหนเขาต้องมาหาเรื่องแหม ผมก็เลยหนีครับหนีไปที่อื่น
แต่วันนี้นี่แปลกมากเลยมันก็มาอยู่มาถามตีกันเนี่ย
บ่ได้ถามเลยครับ เข้ามาแล้วก็ใส่เลยครับ
ไอ้เตียนี่สมจะยอมใคร
เล่าเป็นสี่ห้าก้งกับด้วยกันนะอันอย่างนี้เอ๊ะอันอย่างนี้พี่จ้าง มันเรื่องอันอย่างนี้บ่เข้าใจ เป็นอย่างมันถึงต้องมาเข้าไปตีพี่ไซพี่ไซกับพี่เจียอย่างกับมันเนาะบ่เคยอย่างกันเลยอู้กับบ่เคยอู้คุกคีกับบ่เคยคุยคุกคีเออเนี่ยพี่ไซก็งงพี่จ้างก็งงเห็นปะเขางงกับปุ๊บผมก็งง แต่ผมตัดปัญหาได้เพราะว่า
ก็ดีละ
หนีไปก่อน
ครับผมก็เรื่องหนีไปก่อน
โอเคครับพี่
ผมเล่นไปยืนก่อน
ครับ
เขาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยมันก็เล่าให้ฟังเลยว่าตะกี้ไอ้เนี่ยเข้ามาตีมันในบ้าน
อืม
แล้วมันก็ถาม มันก็มากอดคอไว้ว่ะ มันก็ยังห้องมานั่งกินตัวแต่ว่ากลับเป็นว่าห้าวคอเขาตีเหียอีแน่มันจะได้มาอู้อย่างสักกำแน่ไอ้นั่นก็ถามว่าเออถ้ามาตีผมไม่อย่างย่างที่ มันก็บ่ตอบ ตี๋เขาแหม ไอ้แหมคนก็ยกมือไหว้ ขอเต๊อะ ขอเต๊อะ กูสู้มึงบ่จีไหวหรอก อันจี้เนี่ย
เจ้า
ยกมือไหว้ ตะงอบตะงอบสักกำมันก็ไป กลับเข้าบ้านไปแหม กลับเข้าบ้านสักกำมากำนี้กะ เข้าไปแหม เข้าไปหาเรื่อง เอาขี่มอเตอร์ไซค์มา เข้ามานี่ มาจอดอยู่หน้าบ้าน ก้นอยู่หน้าบ้านนี่ เข้าไปล่อเขาแหมนะ เขาก็ฮกเข้าไปบ้าน ฮกเข้าไปในปื้นเฮียน ก็ได้ไปคว้าเอามีดอีโต้มากะ
เจ้า
ในเมื่อเขาสู้บ่ไหวแล้วนะ เจ้า ร่างกายเขาสู้ไม่ไหว เดี๋ยวของก็ไม่ต้องแข็งแรงกันแน่ ไอ้นี่มันแข็งแรงไง ถึงบ่ฟันกันไล่เอากันออกมากะ อันน่ะ แล้วก็มานอนสมอยู่นี่นี่ นี่ก็เลยปิดประตูบ้านไว้ ไม่ให้มันเข้ามาอีกนะ
ก็คือเขาเข้าไปหาเรื่องเขาก่อน
เขาเข้าไปหาเรื่องสองรอบ รอบสองนี่มันทนบ่ไหวละ
เจ้า ทะเลาะกันเรื่องหยังนั้นบ่ฮู้เลยเจ้า
มันก็ยังบ่ฮู้เลย ไอ้ตี้โดนตี๋มันก็ยังบ่ฮู้เลยว่า มันนี่นะ ก่อนตี้มันจะขึ้นรถไปแม่งถาม ฝากถาม เดี๋ยวถามหื้อกำเน่อ ถ้ามันฟื้นมาถามมันกำว่า มันตี้มาตี๋นี่เพราะเรื่องอะหยัง มันต้องก๋านฮู้ว่า มันเป๋นเรื่องอะหยัง ตี้มาตี๋มันนี่ ตี้มาหาเรื่องมันนี่เพราะเรื่องอะหยัง มันอยากหื้อฮู้
เจ้า
ก็บ่ มันก็ตอบบ่ได้เดียวเนี่ยเนาะ
มีดตี้ใจ๊ฟันเป๋นมีดหยังนะเจ้า
มีดอีโต้ มีดสับจิ๊นสับเหนียวเนี่ย
แต่เปิ้นเข้ามาหานี่เปิ้นเมามาแล้วแม่นก่อ
ถ้าบ่เมามันสิเมาถึงนั่น
เมาเข้ามา
ถ้ามันเมาตลอวออยู่แล้ว
มตล เนี่ย มตลว นี่คือเมาตลอดวัน
เออ แจ้งมามันก็บ่ซัดแล้วกะ แจ้งมาก็บ่เข้าหอมแล้วกะ